มึงเห็นกูได้ไงมึงเห็นกูได้ไง
วิ่งผ่าน
ไม่ได้ขี่แล้วไง
วิ่ง
เขาเลยแบบเหมือนให้ขายให้เราเพื่อแบบรู้จักว่า แต่ผมแต่รู้สึกว่าล้อแม็กหลังอะผมอยากได้ล้อแม็กหลังว่ะ
เฮ้ย โอ้โหเจ้าได้มารอดมาได้จากใดกัน มี
รู้จัดอะ
เชื่อผม
อย่างนี้เพื่อนรันไปแล้ว มึงเห็นกูได้ไงมึงเห็นกูได้ไง
วิ่งผ่าน วิ่งผ่านนี่มันหมอกอะไรไม่ใช่หน้าหนาวอ่ะพี่รู้จักไหม
ปืนกูหายปืนกูหาย <laughs> ไหวปะ
วิ่งผ่านแบบ
เจอแฟดตัดอะ
ไอ้เนี่ยไอ้คนเนี้ยก็แล้วโอ้โหหมดแล้วไม่ตายอะไรเงี้ย
เจอไก่บังเจอไก่ตัดหน้า
เหนื่อยแบบเราเหนื่อยนะพี่นะอะไรวะ แล้วต้องมาคอยหลบมันอ่ะพี่ ล่าง
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่ค่อยชอบนิสัยพวกนี้ มันชอบอันนี้มันชอบไปเหมือนแบบหมกอะ
เข้าใจพี่
ดูปืนเนี่ย
หมกเม็ดอะ
ดูดิ น่าเกลียดวะโ
มีแค่เราอยู่เนี่ยพี่
น่าเกลียดวะ
มีแค่เราอยู่ปะ
ไม่มี
พี่
ถ้ามีร้องอะ
พี่เป็นแบบ นิดหน่อย ดีจีดิทำยากวะพี่ผมสงสัยมานาน
ทำอะไรนะ
ดีจีดิ
ไม่รู้มึงทำเป็นอยู่เถอะหำ
อ่ะพี่
จะทำเป็นอยู่เถอะแล้วที่ใช้อะ
อะไรนะพี่
แต่พี่ไม่รู้ว่าทำยากไหม
ผมเห็นแบบว่าบางที
ทดสอบนะ
เพิ่ง ไม่บุกเร็วจัดเลยพี่นะ ไม่พาเขามาดิสอะพี่
ฮะใคร
ไม่พาเขามาดิสอะพี่
แต่เขา
คือมี
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะมือสอง
ก็บ่น มือสองก็ตกอยู่ประมาณ900,000นะพี่ แต่อันเนี้ยคือผมเคยไปทริปไง แล้วมันพี่มีพี่อยู่คนหนึ่งที่เขาไปทำงานบริษัทอะเขาเก็บไว้แล้วเขาไม่ค่อยได้ขี่แล้วอะ แล้วก็เหมือนเขาแบบ เขาเหมือน ใจหนึ่งเขาอยากไม่อยากขายอะอีกใจหนึ่งเขาไม่ได้ขี่แล้วไง เขาเลยแบบเหมือนให้ขายให้เราเพื่อแบบรู้จักว่า แต่ผมแต่รู้สึกว่าล้อแม็กหลังอะผมอยากได้ล้อแม็กหลังว่ะ
รวมดู
ล้อแม็กหลัก
ห้าตัวยิงไงวะ
เข้าเลยพี่ผมซื้อมา900,000 970,000อะพี่ไทม์
อืม
อืมตอนแรกเขาเอา990,000บอกขอลดหน่อยได้ไหม แม่งก็หน่อยจริงอะ แต่ว่าผมอะ เออก็ผ่อนนั่นแหละพี่
อืม
เราจะมีตังค์อะไรเป็นล้านก้อนเป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ไง
นี่
เราเงินจากไหนเงินถุงเงินถังถูกปะ ความหมายง่ายๆเลย
ก็ใช่ไงก็เลยบอกพี่แบบว่าเวลาเกิดวันไหนขี้เกียจอะ ต่อให้ป่วยแบบว่าเกิดสมมติไม่ลุกอะสิ้นเดือนเดี๋ยวค่าใช้จ่ายมันไม่พอไง เหมือนแบบมันทำให้เราถีบแบบเอ้ยต้องลุกเว้ยขี้เกียจนะที่ทำบอก
อืม
ขี้เกียจมาก